วันนี้วันที่หกนะครับ เวลา บ่ายสามยี่สิบเอ็ดนะครับ เพิ่งเลิกงานครับ โอเคครับ ไปลุยกันครับ จริง Thank you. โอเคครับ จบภารกิจวันนี้ครับ วันที่หก ตอนนี้สี่ทุ่มสิบเจ็ดครับ เดี๋ยวมาดูยอดกันครับว่าได้กี่บาท แก๊ปสิบสี่งานครับ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาท ทาดาห้างานครับ สองร้อยสามสิบเก้า แต่ทาดามีโบนัส วิ่งห้างาน ห้างานบวกเก้าสิบบาทครับ ยอดรวมวันนี้ เก้าร้อยสิบหก บาทครับ โอเคครับ วันนี้พอเท่านี้พรุ่งนี้ลุยกันใหม่ครับ